สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่เกม Ticket of Fantasy นะครับ เป็นเกม Fantasy แบบ โอ้โห เห็นภาพนะครับ แล้วก็จะรู้เลยนะครับว่ามัน Fantasy จริงๆนะครับ โอ้โห สำหรับเกมตัวนี้นะครับ มีตัวละครให้เลือกกว่า หนึ่งร้อย แบบนะครับ เป็นแนวแบบ Trading Card Game นะครับ แบบบวก อาร์ พี จี นะครับ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโลก Fantasy ที่ เห็นดูๆไปก็เหมือนการ์ตูนมากๆเลยนะครับ นี่การเลือก ในส่วนของ skill มีต้อง สองร้อย แบบนะครับ ก็คือมันจะมีตัวหนึ่งจะมีสอง skill นะครับในการเลือก แล้วก็สามารถจัดทีมได้ทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน โอ้โห แจ่มจริงๆ เดี๋ยวผมขอจัดฮาเลมได้ไหม จัดแต่สาวๆอะไรเงี้ย เข้าใน deck อย่างเดียว แต่คงไม่ได้อะ มันต้องมีหนุ่มๆด้วยนะ มีสาวแล้วก็ต้องมีหนุ่มสักคนนึงอะไรเงี้ย ในทีมเราก็มีสาวเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีหนุ่มคนเดียวนะครับ เราเป็นพระเอกแล้วกันโอ้โห เรียกได้ว่าฮาเลม โอ้โห ดูปีศาจสิ เกมนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนๆการ์ตูนอนิเมะนะครับ รับรองต้องชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าลายเส้นของการ์ตูนนะครับ มาเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครปีศาจนะครับ หรือเป็นตัวละครของเราเองนะครับ ที่เป็นการ์ตูนที่ดูแล้วไปก็จะคล้ายๆกับ การ์ตูนที่เราเคยดูหลายๆเรื่องนะครับ ในการผสมอย่างโปลิงอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแนวเกมนะครับ การ์ดเกมเนี่ย มันจะสนุกยังไงนะครับ บวกกับ อาร์ พี จี นะครับ เข้าไปก็จะเป็นสุดยอดเกมที่มีความสนุกและความมัน อ่า
신나게 가보자고. 금방 나을 거예요. 이번엔 다 같이 해요.
นี่มีเสียงทุกคนนะครับ เท่มากๆเลย อ่ะ จัดการ โบลิ่งตัวเดียวนี้อัด skill เต็มขนาดนี้เลยเหรอ โบลิ่งก็คือดี แตกมันเป็นขี้เลย <laughs> โดนขนาดนี้ เอ้า จัดการเลยครับ
움직이지 못하게 해주지.
ลุย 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 คูณสองอ่ะ คูณสองได้ด้วย เอา เอาแล้วเมื่อไหร่จะเห็นโปลิงนี่
간 다고요? 하!
หอชัว
여 기까지다.
โปลิง โอ้โห โอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บ
세 상에 부서져 없어지거라.
นี่
이걸로 충분해.
ฟิง
야!
อ่า พยาบาลคนนี้ไง นี่กระแทก โปลิงเป็นขี้เลยอย่างที่บอก เฮ้ย เฮ้ย เกมนี้น่าสนใจนะ อ่า ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย Fantasy โอ้โห ดูดิ อุ้ยบอส โอ้ย อยากเจอจังเลยบอสตัวนี้อ่ะ ถ้าเจอนะ เอาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ กระตุกเสื้อให้ขาดเลย เอาดิ <laughs> ไม่เอา ไม่เอา พูดเล่น พูดเล่น โอ้ย กระตุกเสื้อเลยเหรอ ด็อกเตอร์ครับ พอดีว่าผมไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวอะไรครับ ปวดท้องครับ นี่ครับเราสามารถอัพ skill นะครับ แล้วก็สามารถอัพ เลือกตัวละครได้อีกสองร้อยตัวนะครับ จัดทีมได้อีกห้าทีมไอ้ห้าคนพูดนะครับห้าทีมนะครับ ตายเลยโปลิงบอกแค่ห้าคนลุมก็โกงจะแย่แล้วนี่เอาห้าทีมลุมเลยเหรออะไรเงี้ยโปลิงก็สู้ไม่ได้ อันนี้ยังไม่ อันนี้เรายังไม่ถึงเห็นถึงเกาะมันนะครับ เห็นแค่เสื้อนะครับ ก็ รู้ซึ้งนะครับ ถึงความเซ็กซี่นะครับโอ้โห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 แล้วลูกแตงโมหรือลูกแตงไทยเนี่ยดูไม่ออกเลยจริงๆครับ แตงโมกับแตงไทยนี่พอกันเลยนะครับ โอ้โห ใหญ่เบิ่มใหญ่เบิ่มโอ้โหดูดิ ใหญ่ไปไหนเนี่ย ขยับได้ด้วย ไม่ใช่เล่นในเกมนี้ เห็นแบบนี้นี่ครับซุ่มเงียบๆนะครับ มาเต็มนะครับ เป็นก้อนเป็นลูกนะครับ มาหมด นะครับ ก้อนไขมงไขมันนี่ เยอะจริงๆ อ่า โอ้โห เป็นไร เสียวฟัน เสียวฟันนิดนึง โอ้ย มันเสียวฟันอ่ะ เพื่อนผมขออภัยนะครับ พอดีเสียวฟันนิดนึง อันนี้คือจะเป็นการเปิดอาวุธนะครับ เราสามารถอาวุธมาใส่ได้ โอ้โห สุดยอด น่าจะเปิดฟรีด้วย โอ้โห เยี่ย อ่า ดีแล้วได้ของดีแล้ว โตสิ ฟรี ฟรี อ่า โอ้ยว่าแล้วเป็นก้อนเนื้อ สาวสงสัยต้องเลือกด้านล่างนะครับ สองแสนโอ้แพงเกิน อ่าสาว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  โอ้โห ไอ้ก้อนเนื้อไออีกแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ลุ้นแล้ว เสียดายมาก โอ้โห ดู archer คนนี้สิ โอ้โห อืมเกมนี้เอาอีกกำเลือดกำเดาจะหลุย จะไหล จะหลุย จะหลุย <laughs> เอ้ย เห็นแล้วฟินน่ะ เอาละครับ เราก็มาดูในส่วนของหมวดอื่นๆกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไร โอ้ เอิ่ม ไหนสาวขอดูสาวหน่อย ดูสาวหน่อย ไอ้ยา มาแล้ว เอายุยโอ้โหยเอ้ย โอ้โหแต่ละคน เฮ้ย เอ้ย จบเลย เอาละ เราจะมาดูอะไร ถ้าเราเข้าล็อกอินเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ตัวละครมานะครับ ตาม ที่เราเข้านะครับ ส่วนอ่าตัวละครอื่นๆ นี่ครับ ตัวละครนี้ อันนี้คือตัวละครที่เรามีอยู่นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าผมลุยก่อนแล้วกันนะ ก็ได้ไม่เสียเวลานะครับ มัวแต่ดูสาวๆเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นพอดี อ่าไป โปลิงเยอะเหลือเกินนะครับ ต้องไปจัดการโปลิง ลุย เอามามา แค่ในทีมผมสาวๆแต่ละคนนี่ก็สุดยอดแล้วโอ้โหดูดิ นี่หกดาวอ่ะ โหลดไหมเนี่ยหกดาวนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเท่มากๆเลยนะครับ เท่ด้วยนะ เป็นธีมอนิเมะแบบ แฟนตาซีนะครับการ์ตูนแบบแฟนตาซี auto ไปเลยแล้วกัน ดาบสคุย
끝이 없군.
ใช้อะไรดีใช้อะไรดี เสือคำราม
이 리야.
เอ่อ หลอดดูดยาพิฆาต
금 방 나을 거예요.
อ่า มังกรเทพิทักษ์
이번엔 다 같이 해요.
อืมแต่ละตัว เอ่อ น้ำแข็งแห่งสัจธรรม
견딜 수 있을까?
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ เล็ดลุย
완전히.
หวันโจฮีโอ้โห โอ้โห ดูดิ โอ้โห
여기까지다.
เฮ้ยอาราดาดาดา
산이 부서져 없 어지어 라.
แทงเข้าไปเรียบร้อย
이번엔 사용할 카드
โอ้โห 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 โปลิงถึงกระแตกเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห โดนไปที จุกกันเลยทีเดียว โอ้โห ดูดูแต่ละตัวหกดาว เฮ้ยเฮ้ยเกมนี้มันมันเนี่ย เอฟเฟกต์แต่ละตัวนะครับ มี skill หลายหลากหลาย ไม่ไม่ใช่สอง skill นะครับ แต่ว่ามี skill เยอะกว่า แต่แค่ว่า skill โจมตีน่าจะมีสองนะครับ แล้วน่าจะเป็น skill อื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองดูอีกทีนะครับ แต่ว่าดูแล้วเมื่อกี้มันก็มีหลากหลาย skill นะครับ มันไม่ได้มี skill เดียว เอาละ เดี๋ยวเราลองลงดันต่อนะครับ โอ้โห รับรองเกมนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบแน่ๆเลยนะครับ มันเป็นเกม ธีมการ์ดนะครับ อาร์ พี จี แบบที่แบบมันเล่นเล่นแล้วมันไม่เบื่อ มันเล่นเรื่อยๆครับ ถ้าจะบอกอารมณ์เล่นเหมือน Seven Knights ก็ได้นะ แบบเข้าฉากแบบนี้แล้วก็ ต่อสู้ แต่ว่า Seven Seven Knights มันจะเล่นแบบเป็นเป็น skill แค่สอง skill ใช่ไหมครับ แต่ว่าในเกมนี้นะครับมันจะเลือกเป็นการ์ดนะครับ ในการโจมตีของแต่ละตัว โอ้โห ซึ่งแบบ มันมันหลากหลายกว่า มันมีความหลากหลายแล้วก็ รูปแบบการเล่นที่ไม่จำเจนะครับ ผมลองปืนบ้างดีกว่า เอาโล่กระแทกพอแล้ว
신 나게 가보자 고.
อืม เข็มฉีดยาพิฆาตก็พอแล้ว อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ฮิวเรานะครับ พลังแห่งความรัก
주사 한 대 맞아야겠는데요?
อันนี้เรียกฝนดาวตก
용 서하지 않을 거예요.
อันนี้ก็ อ๋อ มันต้องใช้หินพลังนะครับ
견딜 수 있을까?
โจมตีธรรมดาพอละ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียพลังเยอะ
간다 고요? 하!
หา อ๋อ นี่ โอ้โห สุดยอด
야!
ไอ้ยะ ยะ ตัวยะทีเดียว เฮ้ย ดังแอ้ แอ้โปลิงดังแอ้ อีแอ้เหรอ โลกระแทก โลกระแทก เฮ้ย มันใช้หินด้วยโถเอ้ย ใช้การแล้วมันใช้หินด้วยเหรอ ไม่เอาหรอกอย่างงี้ เปลือง เปลือง
끝이 없군.
โหดูดิเปลืองมากเลย
이리 야!
ฟันธรรมดาพอละ
금 방 나을 거예요.
พอ
용서하지 않을 거예요.
เมื่อกี้จัดเต็มไปแล้วเอาธรรมดาบ้าง
움 직이지 못하게 해주지. 간다고요? 하!
หา ตึกจิ้มธรรมดาก็ตายแล้วชิงชิงนี่ฟัน
야!
ปู้โอ้โห นี่ไงแอะแอะแอะตลกมากเลยนี่ไงโลกกระแทกทีเดียว เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับหินมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ หินมันได้เรื่อยๆหมายถึงว่าใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีก skill นึงนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะจัดเต็มเลยนะครับ skill แบบไม้ตายไปเลยสี่ใช้สี่เอ่อสี่ stone นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา ใช้พลังกันเฮ้ย เฮ้ยแต่ละตัวโอ้โหลืมดูเลยเนี่ยลืมดูเลยเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยในทีมเราเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย ขอดูหน้าปกใหม่ นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าปกใหม่ได้ไหม โอ้โห จอบ โอ้ยจอมเวท เฮ้ยด็อกเตอร์ซ่อนรูปนี่ว่าโอ้ย นี่ไหนได้เป็นเลอะเลยอะ เดี๋ยวนะ โอ้แต่ละตัว เอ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 าอะไรดีครับ dungeon อันนี้ก็จะจะเป็นออนไลน์นะครับเล่นแบบกับเพื่อนหลายๆคน เออมันก็มีโหมดหลายหลากหลายเหมือนกันนะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งค้างสิเอ้ยไม่เอาไม่เอา โหลดนานอีกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ฝาก คลิปนี้ไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบก็ สามารถกดไลค์ and Subscribe กันได้นะครับและ ที่สำคัญนะครับสามารถติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมเลยนะครับ ที่ผมใส่ลิงก์ไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครดีกว่านะครับก่อนจะจากไปด้วยความฟินนะครับ เอามีทดลองด้วยนั่นไงว่าแล้วเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนไอ้เกม Seven Knights นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครสักสักหน่อยนะครับก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับเป็นช่วงสุดท้ายเป็นของแถมนะ เออของแถมของแถมต้องเด็ดนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเลือกเฉพาะสาวๆนะครับหรือว่า เฉพาะตัวเด็ดๆนะครับให้ดูมี skill ให้ดูด้วยโหเยี่ยมอ่ะเยี่ยม ผมว่ามันแกะทีมมาจาก Seven Knights นะเนี่ยเนี่ยมาจากทีม Seven Knights อยาก
짜자잔!
จ้าจ้าจ้า
야!
โอ้โหสี่ร้อยกว่านะครับถือว่าโอเคนะ
편 식 은 안 돼.
skill เนี้ย โอ้โห พันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เจ๋งอยู่นะ
나랑 놀아줄 거죠?
นี่ เอามีอะไรอีก
짜자잔!
จ้าจ้าจ้าตุ๊กตายักษ์
루 미 눈에서 이
โอ้โห สองร้อยโหดูซะเท่เลยนะนี่ตัวนี้เนี่ย
루 미 발
โอ้โห skill แรงแรงอ่ะ เอาละครับเรามาเปลี่ยนตัวละครดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเอาแบบดาวโหดๆเลยเอาแบบหกดาวแล้วกันนะจะได้ดูแบบตัวละครเจ๋งๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากไปไล่ดูนะครับที่เหลือก็สามารถโหลดดาวน์โหลดไปลองดูนะครับว่าอยากได้ตัวละครตัวไหนนะครับ เขาสามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยนะครับใน คลิปใต้คลิปวิดีโอได้นะครับก็ได้สร้างสรรค์ให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นการสร้างชุมชนแห่ง ความสนุกนะครับอ่าอันนี้เป็นสาย magic นะครับผมก็ลืมอ่านไปเลยเมื่อกี้ เอาละ เราขอดูดาวเยอะๆนะครับ เขาบอกจอมเวทที่ดีนะครับพลังเวทนะครับให้ดูจากทรวงอกนะครับมันจะรู้เลยนะครับว่าใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยไม่ใช่ แรงไม่แรงนะครับพูดผิดพูดผิด อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับแต่ผมคงกดไม่ไหวนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวละครนะครับ ถ้าเกิดจะให้ทำคลิปให้ครบหนึ่งร้อยตัวละครสงสัยต้องคลิปยาวสักสองชั่วโมงนะครับอะไรอย่างนี้ก็จะหมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวกดให้ดูหลักๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะจบคลิปเลยนะครับ นี่โอ้โห พลัง
머리 조 심하세요.
ไฟ โอ้ยดูดิ Meteor โอ้สองร้อยเองเบามากเลยสู้ไอ้ตัวนั้นไม่ได้ ยังยังยังนี่ต้องดูสีสีก่อน
활활 뜨거 울 거예요.
สีคริสตัล โอ้โหสี่พันมากแรงมาก เมทิโอดิเมทิโอ
그 여 유는 언제 까지 갈까 요? 아마겟돈!
โหลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้โห และโหทำไมมันเหมือนจะแรงอะ โอ้โหชอบท่าตอนปล่อย skill จริงๆเลยนะครับเด้งดึงตามลูกของพลังเวทนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับท่านี้นะครับ ดึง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 โอ้สรุปจะดูเวทหรือจะดูอะไรกันแน่เนี่ยผมดูวงแหวนเวทนะวงแหวนเวทสองลูกเนี่ยเป็นวงแหวนที่สำคัญที่สุดนะครับในการปล่อยพลังเวท ใช่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครนะครับต่อไปกันดีกว่าในสายอื่นนะครับนี่สาย magic ละ อ่าเราน่าจะดูสาย fighter นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า attack นะครับสาย attack ขอขอเจ๋งๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะเท่อยู่แล้วล่ะอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ เราจะมาดูตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โหแต่ละตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับแค่ดูตัวละครห่างๆนี่ก็รู้นะครับว่าเฮ้ยมันเท่นะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับโอ้โห อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเราก็มาดูสาย defense บ้างนะครับว่าเป็นยังไง เป็นหมัดนะครับ แล้วก็ support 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 เดี๋ยวดูตัวนี้ sup นะครับ เฮ้ย จะ sup อะไรดีวะ โอ้โห succubus โอ้โห เอาอะไร sup ดีวะ เห็นแล้วก็อยากจะไปซบอกเธอเหลือเกินนะครับ ไม่อยากให้ให้เธอมา sup เลย อยากให้อยากอยากไปซบอกเธอนะครับ นี่เป็นสายอ่า อันนี้น่าจะเป็นสายพวกพลิกแพลงนะครับ เป็นการเล่นแบบสายแบบพลิกแพลง โอ้โห เท่จริงๆเนี่ยครับ ไหนตัวไอ้ที่เราเห็นดาวเยอะๆอยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็น นี่หรือเปล่า อ๋อ นี่ไงครับ นี่ไงครับ โอ้โห ดูดิ อย่างเท่อะโอ้โห นี่ไง เอ้า เดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ จากด้วยความเท่นะครับ อ่า ไอ้ตัวผู้หญิงอลิสคนนี้นะครับ ก็ดูน่ารักนะ แล้วก็ดูแรงด้วย คือด้วย skill ของเขานะครับ ที่มันมีสไตล์ เดี๋ยวเรามาดูนักดาบยักษ์คนนี้นะครับ ว่า skill เขาจะเป็นไงนะครับ คือมันคล้ายๆเกม Seven Knights ตัวละคร ตัวละครอาจจะยังไม่เยอะเท่านะครับ แต่ว่า skill ก็เยอะมากนะครับ skill มีความหลากหลายมากกว่า แค่นี้ ใช้ skill นี้เลย นี่ไง เจอหมา
이것이 나의 검이다. 받아라. 내가 상대해주마. 자!
โอ้โห แรงมาก เรามาดูหุ่นยนต์อีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะครับ อืม รอโหลดก่อน รอสักครู่ นี่ตัวจากตัวดาบก็จากไปนะครับ ก็มาดูตัวอื่นกันบ้าง เออ นี่ตัวอะไรเนี่ย ขนมเซมเบ้เอาละครับ เอาแบบนี้ดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวจบขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะดูตัวละครทั้งหมดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ลองกดไปเล่นดูนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ